สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าใน อ่าในวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่าเป็น replay จากผู้เล่นชาวไทยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะฮะ หาดูค่อนข้างยากนะครับ replay ในโหมดนี้นะครับ ก็คือโหมด Archon นะฮะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Archon Mode นั่นแหละเออ นะฮะผมจะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะก็คือโหมดที่ผู้เล่นสองคนจะควบคุมกองทัพด้วยกันนะฮะ เป็นกองทัพเดียวกันนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณฮยันกับคุณอะไรนะพีอัมนะฮะ อ่ามีคนมาบอกผมนะครับว่า P A U M เนี่ยต้องอ่านว่า พี อัม นะฮะก็ขอบคุณนะครับที่มาบอกนะครับ ว่าก่อนหน้านี้นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าออกเสียงยังไง อ่า ก็เป็นโปรตอสสี ส้มนะที่ฝั่งขวาบนนะครับผมนี่ไงไม่พลาดแน่นะคุณฮยัน <laughs> อ่ะคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรเนี่ยมา คุณมานกับเอสเซนนะฮะจาก clan บีทาเนียนะครับผม ผมจะเรียกว่าคุณมานกับเซนนะฮะโอเค อ่าแล้วตรงนี้ ก็เล่นเป็น น้ำเอออะไรนะ Terran สีแดงนะแล้วเขาคุยอะไรกันในฝั่งสีส้มฮะอ๋อจะเล่น Disruptor เหรอโอเค go go ไม่พลาดแน่ฮะจะรั่ว scout โอเคอ่าก็จะมีการพูดคุยกันนะฮะอืม แต่คิดว่าน่าจะคุยผ่านเสียงไม่ได้ละมั้งเพราะว่าเขาอยู่ใน Discord ด้วยกันทั้งคู่นะฮะ อ่า ก็น่าจะอยู่ใน channel เดียวกันเลยนะฮะ <laughs> เออ ก็ดีนะครับ มันก็ฮาดีนะฮะ คือในมุมมองของผู้สังเกตการณ์ก็จะได้รู้ด้วยนะครับ ว่าเขาคุยอะไรกัน โอ้ ตรงนี้มีน้ำไหลผ่านนะเป็น น้ำอะไรนะ น้ำเสียนะ อ่ะ ฝั่งสีส้มส่ง probe ออกไป scout ก่อนนะฮะ อ่า แบบนี้ก็เป็น map Ghost River แอล อี นะครับ แอล อี นะ ไม่ใช่ของ อี เอส แอล นะฮะ เป็น map ที่มาใน patch ใหม่ในซีซั่นปัจจุบันนี้เลยนะฮะ เป็น ตรงกลางนี้ไม่มี ไม่มีอะไรเนาะโอเค ไม่มี ไม่มี ตรงนี้มีกองแร่ที่ต้องเอาตัวเก็บแร่มาเก็บนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ping บอกเพื่อนเลยนะครับ เจอ barrack กับเจอแก๊สนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ factory โอ้ เข้าไปไม่ได้นะ ก็เข้าไปได้ก็แปลกแล้วนะเขา wall ขนาดนี้ แล้วตรงนี้อะไรยังไง อือ Cybernetic Core โอ้โห gateway <laughs> มี robo ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นการ wall ปิดบริเวณนี้อย่างสมบูรณ์แบบนะทำให้ฝั่งสีแดงนี่ส่ง Reaper โดดเข้ามาไม่ได้แน่นอนครับ แล้วก็อู้ Reaper skin เออ skin อะไรวะเนี่ย อุโมจันปะ ไม่ใช่ นี่ skin ทีราดอนะฮะ อ่า เข้าตรงนั้นไม่ได้นะครับ ก็เลยมา scout ดูบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เจอ Adept แยกร่างมาดักนะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไปดอกนึงไม่ได้นะครับผม โอ้รอตัวอยู่นะฮะ เลือดเหลือหกนะครับ โยนระเบิดด้วยให้มันน็อกดาวน์โอเค ไม่น็อกดาวน์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้แล้ว Adept กว่าจะแยกร่างไปเนี่ยเขาจะ regen เลือดเสร็จพอดีหรือเปล่า ไม่นะครับ สุดท้ายก็บึ้มนะฮะ เรียบร้อย โอเค ฝั่งสีส้มลง Robotics Facility บริเวณนี้แล้วนะฮะ โอ้ยใช้ skin Classic Nexus ด้วยนะอืมสวยดีนะ อืม โอเคแล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย base สองยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะส่วนฝั่งสีแดงก็ประมาณนี้แล้วก็มีการลงบังเกอร์ไว้ด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้บังเกอร์ถูก delay ไปก่อนนะครับเพราะว่า เอส ซี วี นี่ตายไปแล้วนะฮะโดน Adept ยิงไปนะแล้วตรงนี้มี Cyclone กับ Marine มาดักรอด้วยนะครับโอเคเปิด supply นะฮะออกไปยิงเลยฮะ โหมด Archon นี่มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะแบ่งงานให้เพื่อนร่วมทีมของคุณได้นะ โดยที่ คุณไม่จำเป็นต้องแบบบริหารทุกอย่างพร้อมกันนะ นั่นแหละ แบบคนนึงคุมกองทัพอีกคนนึงดูเรื่องการขยายฐาน production อะไรก็ว่าไปนะ อ่า กดลง Robo เพิ่มเติมนะครับ Robotics Bay กำลังจะมาเลยนะฮะเอ้ยกำลังจะมาแล้วกำลังมาเออนั่นแหละโอ้ พูดอะไรของผมนะเบลอๆนะฮะขออภัยครับบางทีก็ลิ้นพันกันนะฮะ อ่ะแต่เอาเป็นว่าฝั่งสีส้มนี้น่าจะเล่น Disruptor แหละตามที่เขาคุยกันไว้ในช่วงต้นเกมนะฮะ โอเคตรงนี้แต่ว่าอะไรนะ Immortal มาแล้วแล้ว Disruptor กดไปแล้ว Supply ก็บล็อกด้วยนะครับเพิ่งจะลง Pylon นะครับผม โอ้โห จะไหวไหมครับเนี่ยเอาฝั่งสีแดงก็บล็อกเช่นกันนะฮะแล้วยังไงใครเข้ามาอ๋อ Observer ของสีส้มนะฮะ Observer นี่ตอนนี้ก็ตัวใหญ่มากนะ แล้วสีแดง ฝั่งสีแดงเขาเห็นไหมเนี่ยว่ามีอะไร มี Observer อยู่ เออแล้วใครเป็นผู้เล่นหนึ่ง หนึ่งนี่น่าเป็นคุณมานปะแล้วแล้วคุณเซียนก็เป็นสองฮยุนสาม พี่อ้ำสี่ไม่ดูนะ <laughs> โอเค มาตรงนี้ดีกว่านะครับโอ้โหกด production มาอย่างเยอะเลยฮะแต่ supply block นะ โอเคกำลังสร้างเพิ่มอีกสี่ที่นะ ตรงนี้ observer ก็แบบเข้าไปชิวๆเลยนะฝั่งสีแดงเหมือนจะเห็นนะครับ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะครับอ่ะดึงมาแล้วนะครับสีส้มดึงหนีอีกนะครับโอ้โห วิ่งไล่กันไปไล่กันมานะณจุดนี้ โอเคฝั่งสีส้มนะครับ Disruptor มาแล้วแล้วก็มี Immortal มาด้วยนะครับรับขึ้นยาน Warp Prism เลยนะ Warp Prism จะไป drop แถวนี้หรือเปล่าก็น่าจะใช่นะแต่ว่าถ้ามา drop ตรงนี้จะเจอ Siege Tank ยิงนะโอ้ skin ทีราดอด้วยนะ สังเกตที่บริเวณ ปากกระบอกปืนนะจะมีไฟสีฟ้าๆด้วยนะครับก็สวยงามดีนะถ้าเป็น skin เริ่มต้นมันจะเป็นสีไอไฟสีเขียวนะ เออ ตรงนี้ว่าไง barrack มาเพิ่มโอ้แสดงว่าเล่น barrack ตรงนี้ Engineering Bay ด้วยนะฮะ ก็มีโอ้มี Colossus ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เอายังไงครับมา drop แล้วก็โอ้โหโดน damage ไปนิดนึงต้องดึงกลับก่อนนะฮะ อือหือ Disruptor โอ้โหตัวเหลืองเลยนะครับ แสดงว่าขาดสารอาหารไม่ใช่นะฮะ อ่า โอเคมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่า สลับกันนะครับ drop Immortal แล้วก็เอา Disruptor ขึ้นยานนะฮะแล้วยังไงต่อครับฝั่งสีส้มตอนนี้ก็ขึ้น base สามแล้วนะครับ Photon Cannon โอ้โหสร้างดักไว้เลยนะครับเผื่อเจอนะ Twilight Council ก็กำลังมาด้วยนะ Twilight Council Robo แสดงว่าจะเล่นสาย Gateway กับ Robo ผสมกันนะฮะอย่างชัดเจนนะ ตรงนี้ Forge มีการอัปเกรดขึ้นบวกหนึ่งนะบวกหนึ่งพลังโจมตีให้กับ unit ภาคพื้นดินนะครับส่วนตรงนี้ ฝั่งสีแดงนะครับ Stimpak กับโล่นะฮะ โล่ให้กับ Marine Stimpak ก็ Marine Marauder โอ้โห ผมชอบ skin นี้อย่างหนึ่งนะ ตรงที่มัน อะไรมันเป็นเหล็กแวววาวนะ แต่ว่ายังไงครับเนี่ยมา drop ตรงนี้ โอ้โห เอส ซี วี แตกไปเป็น อื้อหือ เยอะนะฮะ สีแดงไม่เห็นนะ ดึงไม่ทันนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ส่ง Raven มาโยนป้อมปืนนะครับ โอ้โห ป่วนนะครับ อ่าแลกกันนะครับ จังหวะนี้ แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่ สามารถดึงหนีได้นะ โอเค หมดเวลานะครับ เบิ่มไปแล้วทำไมมันมันลอยอยู่กลางอากาศล่ะเนี่ย ปกติเศษซากมันต้อง drop ลงไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ เออ ไม่ทราบนะ แต่ว่าตรงนี้ โอ้ย สีส้ม เอา observer มากางใช้ surveillance mode ตรงนี้เลยนะ โหมดสังเกตการณ์นะครับ เพิ่มระยะการมองเห็นนะ แต่จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ อ่า ก็อยู่กลาง map อย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ Warp Prism มาแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงก็เห็นแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าใครเห็นนะฮะ ดูแต่ว่าดึง Marine มานะครับ ปล่อย Disruptor Ball ออกไปแตกสองนะครับ รับขึ้นยานโอเค แล้วยังไงต่อครับ จะมา drop หลังแนวแร่ใช่ไหม แล้วก็เจอ Marine อีกฝูงหนึ่งนะครับ โอ้โห ดักหน้าดักหลัง ไม่น่าได้นะฮะ ต้องออกก่อนนะครับ จังหวะนี้ เออยังดีนะครับ Warp Prism เลือดยังไม่หมดนะฮะ เอ้ยโล่ยังไม่หมดนะครับ อืม damage ยังไม่เข้าเลือดนะ ก็ยังดีอยู่นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้มาดูบริเวณนี้ดีกว่านะครับ Colossus มาแล้ว สอง ตัวนะครับ ตรงนี้ Adept Immortal แล้วก็ Stalker นะฮะ กองทัพของฝั่งสีส้มนะฮะ ประมาณนี้แล้ว Observer มันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ Observer อยู่ในหัวของ Colossus นะฮะ นี่ <laughs> มองเกือบไม่เห็นนะ อ่ะ แล้วก็มีการ ping ด้วยนะครับ เห็น Marine วิ่งมาหนึ่งคนนะครับ drop อะไรลงมา Zealot เจอเผาไปเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะ อือหือ ไม่เป็นตอตะโกเลยครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Warp Prism ก็ยังจะเอาเข้าอีกเหรอครับเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้ผมว่ายากแล้วนะฮะ ทั้งป้อมทั้งไซโคลนเลยนะฮะ มี auto turret ด้วยนะครับ แต่ว่า auto turret นี้มันหมดเวลาได้นะ ก็ดีไปนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไง มีคน ping เหมือนจะให้มาป้องกันบริเวณนี้นะฮะ แต่ตรงนี้มีการลง base หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สี่ base เพิ่มเติมนะครับ ลง Nexus Assimilator แล้วก็ Pylon เลยนะ โอ้ยมือโดนไม้มือโดนไม้ขออภัยนะครับ อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ก็ยังจะเอามาป่วนอยู่นะฮะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าทำงี้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะ คือเอา Warp Prism มาเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเบี่ยงเบนไม่ได้แล้วครับ ต้องต้องออกแล้วฮะ ไม่ออกนี่ร่วงแน่นอนนะครับ เจอไวกิ้งสี่ลำบินตามไง แล้วก็ Disruptor ปล่อยลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ นะครับ บึ้มไหมยังไม่บึ้มนะฮะ เอาบินตามเลยไหม โอเค ตามเลยนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ มาเจอ Stalker เอ้ย สวนกันนะครับ อ่า ยังไงสีส้ม โอเค ดึง Stalker มายิงนะฮะ ยิงได้ไหม ยิง น่าจะยิงไม่ได้นะ มี blink ไหม ไม่มีนะครับ โอ้ ยังกด Research อยู่เลยนะฮะ โอเค กำลังมาแล้วก็มี Templar Archives ด้วยนะฮะ เล่นสาย High Templar สาย เอช ที นะฮะ อืม ถ้า ยู เอช ที เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการผลิตนมนะ <laughs> นั่นแหละ ยังไงครับฝั่งสีส้ม โอเคมารวมตัวกันบริเวณกลาง map นี้ก่อนนะฮะยังไม่ออกนะครับ ตรงนี้มี Warp Prism ขน Immortal มาอีกนะลำเดิมไหมน่าจะไม่ใช่ลำเดิมนะแต่อีกลำหนึ่งมันไปไหนอะ พังเหรออ๋ออยู่นี่นะครับอือหือ เอส ซี วี โดนอีกแล้วนะครับว่าไง Disruptor เหลืออีกหนึ่งลูกนะครับปล่อยไปเลยไหมฮะ อุ้ยปล่อยไปเลยไหมปล่อยไปสิไม่ปล่อยเหรอโอเคต้องปล่อยไปแล้วครับลักษณะลักษณะนี้ตูมเรียบร้อยครับโอ้โหกระจุยกระจายนะฮะ อือหือ เออแล้วจังหวะโมเดลมันตกลงพื้นนี่มันมีแบบเอฟเฟกต์หิมะแบบกระจายด้วยอะ สมจริงดีนะฮะจะบอกว่าสมจริงหรือเปล่าก็ไม่ก็ไม่เชิงนะครับเพราะตรงนี้มันไม่ใช่พื้นหิมะนะเนี่ยมันเป็นพื้นหิน พื้นหินพื้นปูนนะฮะ เออถ้าเป็นแบบพื้นบริเวณตรงนี้มันก็จะดีกว่านะตอนนี้ฝั่งสีส้มกะจะเอา Stalker เข้าพร้อมกับ Warp Prism นะไม่ได้นะครับเจอ Siege Tank วันนี้ปล่อยไปเลยนะครับเรียบร้อยยังไงครับ Immortal อาร์มชื่ออะไรนะ Marauder ตายไปสามตัวนะครับโอ้โห ศพเด้งเลยฮะตายแบบ ragdoll ด้วยนะครับเป็นตายท่ายากด้วยนะเนี่ย ตอนนี้ก็มีไวกิ้งมาอีกนะครับบินหาเลยครับ Warp Prism อยู่ไหนเอ่ยไม่เจอนะครับมาเจอตรงนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเห็นแล้วนะครับแต่ดึงออกไม่ทันนะครับแตกไปอีกแล้วนะฮะ โอ้โหไวกิ้งว่าไงฮะ อ้าวไม่ ไม่ได้นะฮะ โอเค ถอยไหมครับฝั่งสีส้มไม่ถอยนะครับแต่ว่ากองทัพบริเวณกลาง map นี้ก็ยังอยู่นะ เออ ตรงนี้ยังไงครับโรโบกด Immortal มาสองตัวแต่ยังสร้างไม่ได้เพราะว่า Supply Block นะฮะ โอเค Supply มาแล้วครับ <laughs> แล้วก็ สร้าง Pylon เพิ่มอีกสองนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงกำลังขึ้นอัปเกรดบวกสองให้กับกองทัพทหารราบของเขาอยู่นะในขณะที่ฝั่งสีส้มตอนนี้ Research เอ่อ อะไรนะ Psionic Storm นะอืม ตอนนี้ บวกสองเสร็จแล้วนะครับของฝั่งสีแดงนะ ฝั่งสีส้มก็อ้อมีบวกสองแล้วนะบวกสองภาคพื้นดินนะ ก็บวกสองเกราะเอ้ยบวกหนึ่งเกราะให้ภาคพื้นดินโอเค แต่ว่าอัปเกรดแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ไปเพิ่ม damage ให้กับตัว Disruptor นะฮะเพราะว่า Disruptor นี่ การโจมตีของมันนี่ถือว่าเป็น spell นะฮะไม่ใช่ attack นะครับ มันเลยไม่ได้รับเอฟเฟกต์จากการอัปเกรดจาก Forge นะครับยังไงครับ Warp Prism โอ้ย drift หลบนะครับสุดยอดมากเลย เอ๊ะเขามีอัปเกรดเพิ่มอ๋อมีอัปเกรดเพิ่มความเร็วแล้วนะฮะ Gravitic Booster หรือ Gravitic Drive จำไม่ได้นะ <coughs> ก็ประมาณนั้นแหละเอาเป็นว่ามันเพิ่มอัปเกรดเพิ่มความเร็วให้ Warp Prism นะครับนี่แหละครับแล้วก็แตกยกลำนะฮะเรียบร้อย ไม่รอดนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับมีปิงอีกนะครับเอาสั่งให้มาคุ้มกัน Warp Prism นะฮะ ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะครับอืมแล้วยังไง มารวมพลกันตรงนี้นะข้างในมี High Templar สี่คนว้าว เออ แล้ว Energy ล่ะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะว่า Energy เต็มหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมี Zealot วิ่งมาเติมนะครับ ส่วนตรงนี้สีส้มกะจะเอา Stalker เข้านะครับ สแกนดูเลยนะฮะ เจออะไรหรือเปล่า ไม่เจออะไรเลยนะ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็โอ้โห เจอกองทัพ Marine Marauder ยังไงก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ Stalker ต้องถอยก่อนนะ Marine Marauder เนี่ยก็เป็น composition ที่เอาไว้ฆ่า Stalker โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ Disruptor ไปอีก สอง ลูก แล้วก็บึ้มไป โอ้โห Marine เหลืออยู่ สาม คน กับ Marauder อีกหนึ่ง แต่ Disruptor แตกไหมครับ แตกนะครับ ดึงออกไม่ทันนะฮะ ออกไม่ทันแล้วก็จริงๆ คือโดน body block จาก Stalker ไปนะ จังหวะเมื่อกี้แล้วไงครับ Psionic Storm เสกลงมาเลยครับผม อู้กองทัพ Marine หายนะครับ โอ้โห แลกกับชีวิต High Templar สี่คน ถือว่าคุ้ม <coughs> ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ ว้าว แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Observer ก็ลอยอยู่บนนี้นะ ยังทำอะไรไม่ได้นะ อ่า โอ้โห ตรงนี้ฮะ เสียงอะไร ใครยิงอะไร อ๋อ ยิง Warp Gate เอ้า แล้วคุณไม่ได้ set rally point ไปเหรอ โอ้ set rally point อย่างนี้ อ๋อ แล้วพอ Immortal มันสร้างมา มันมาติดอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ออกไม่ได้ โอเค จริงๆ จริงๆ ต้องเซตไว้ให้มันเป็น waypoint นะ อืม กด shift คลิกขวานะ อาจจะแบบลากมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ประมาณนี้นะ อืม นั่นแหละครับ โอ้ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงนะครับ มี Ghost แล้วนะฮะ เป็น Ghost skin ของผู้หญิงด้วยนะ แล้วตรงนี้เสกฟ้าผ่าลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ สละชีพ อือหือ ยิง อี เอ็ม พี สไลด์โล่ Warp Prism ไปนะ ยังดีที่ไม่แตกนะครับ แล้วก็แตกนะครับในที่สุด แล้วก็ High Templar ก็แตกตามไปด้วยนะ อือหือ Ghost เหลืออยู่สองคน skin ทีราดอร์นะฮะเนี่ย สวยงามนะครับ เป็นตัวผู้หญิงด้วยนะ ดูไม่เทอะทะนะ ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ สมกับที่เป็นหน่วยแบบลอบเร้นนะฮะ อืม ไม่ต้องแบบพกอะไร พกพาอะไรให้มันดูยุ่งยากเกะกะนะฮะ <laughs> ตรงนี้ อ่า ฝั่งสีส้มมีการ ping บอกเพื่อนนะครับ ว่ากองทัพนี่อย่าง อย่างพร้อมเลยนะฮะ ตรงนี้มี High Templar ลงมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกองทัพ Stalker ตรงนี้ก็ยังไม่เข้านะครับ วิ่งอ้อมไปอ้อมมาอยู่นะฮะ เข้ายากนะครับ อืม เข้าไปเจอ Planetary Fortress ด้วยนะ ยังไงครับสีส้ม ถอยออกก่อนนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดง โอ้โห ขึ้นบวกสามนะครับ บวกสาม พลังโจมตีมาแล้วนะ ตรงนี้มีบวกสอง พลังโจมตีนี่น่าจะให้ เอ่อ ยานบินนะ คืออัปเกรดให้ไวกิ้งหรือเปล่า น่าจะใช่นะ นั่นแหละ แล้วตรงนี้ High Templar Psionic Storm Harassment อีกแล้วนะครับผม โอ้โห อย่างเดือดเลยนะ อย่างเดือด ผู้เล่นทั้งสี่คนนี้ก็ เอ่อ ถือว่าอยู่ในระดับที่เทียบเท่า Professional ได้เลยนะ เพียงแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเคยลงแข่งขันหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆเขาคือชาวไทยนะ เออ นี่ผมไปสืบข้อมูลทะเบียนราษฎร์มาแล้วนะ พูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ <laughs> เขาก็คือชาวไทยที่อยู่ในกลุ่ม Discord ด้วยกันนี่แหละครับ <laughs> เออ คราวนี้ก็มาจัดแมตช์ Archon นะ จริงๆ Archon โหมดนี้ผมอยากเอามา cast บ่อยๆนะ มันเป็นโหมดที่น่าสนใจอ่ะ เออ อือหือ โกแตก แล้วก็มาอีกลูกหนึ่งไม่โดนนะครับผม โอ้โห นะครับ Disruptor ปล่อยไปตายนะเนี่ย แตกหนึ่งแตกสองเรียบร้อยครับผม ยังไงฝั่งสีส้มมี Zealot วิ่งมาไม่ทันแล้วนะ ส่วนตรงนี้ Immortal Stalker โอ้โห กองทัพแบบ กอง เป็นกองทัพที่สู้แบบกองกองทัพนี้ของ Terran ไม่ได้แน่นอนอ่ะ โอเค ต้อง recall กลับบ้านมานะฮะ มาเติมโล่นะครับ มี shield battery คอยเติมอยู่นะ shield battery นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Legacy of the Void นะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็เคยปรากฏตัวอยู่นะ ในภาคเอออะไรนะ ในภาคแรกนะ เออ StarCraft ภาคแรก StarCraft กับ StarCraft Brood War นะ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เอาแล้วไงคุณฮยันบอก Dis นะฮะ Dis กดสร้าง Disruptor นะฮะ โอเค ตรงนี้ว่าไงครับ Warp Prism ขนอะไรมาครับเนี่ย High Templar สามคน โอ้โห อย่าเสียนะฮะ เสียไปนี่คือแบบน้ำตาตกในเลยนะเนี่ย โดนไวกิ้งนะฮะ โอเค ต้องถอยออกมาก่อนนะครับ ณ จุดนี้ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้ใครคุมยานลำนี้อยู่นะฮะ แต่ก็ดูทรงแล้วก็คุมดีอยู่นะ สามารถ drift หลบ ลูกกระสุนของไวกิ้ง <laughs> พูดดูแบบ ดูเวอร์มากอะ อ่ะ ฝั่งสีส้มนะครับ มาลง blueprint ไว้ตรงนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห base เจ็ดนะฮะ มีเจ็ดฐานแล้วครับ ในขณะที่ฝั่งสีแดงมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่นะ มีแค่สี่ฐานนะครับ <laughs> ฝั่งฝั่งสีแดง เราเล่นเป็น Terran ด้วยนะฮะ ฝั่ง Protoss นี่ก็ถ้าขยายฐานเยอะนี่ก็ดีนะ economic มันจะได้แบบ พุ่งพรวดนะฮะ พุ่งพุ่งพรวดเออ นั่นแหละ แล้วตอนนี้โอ้โห ปะทะกันแล้วนะครับ ไวกิ้งยังไงครับ ไหลเข้ามาแตกนะครับ ขออภัยนะ ไม่ได้จับภาพเมื่อกี้ มัวแต่อธิบายอยู่นะฮะ แต่เอาเป็นว่าฝั่งสีแดงบุกเข้ามาแล้วก็หายไปแล้วนะ จังหวะเมื่อกี้ อ่า นั่นแหละ Protoss เป็นเผ่าที่ใช้ทรัพยากรเยอะนะในการสร้าง unit แต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมี economic ที่เยอะก็ย่อมดีนะครับ แล้วตอนนี้ไวกิ้ง landing ลงมานะครับ แล้วยิง probe ตายไปหนึ่งตัว แล้วก็ สลายหายไปแล้วนะ แตกตุ้มเลยนะครับ ขนาดตอนระเบิดแล้วนี่แบบพื้นผิวยังดูเงางามสะท้อนแสงได้อยู่เลยนะฮะ โอ้โห อ่ะแล้วยังไงอ่ะตรงนี้ยังไงครับ ใคร มา ping ไว้ ฝั่งสีส้มเปล่ายังไงครับอู้ High Templar โอ้โหเสกฟ้าผ่าทีเดียว หายเลยนะครับ หมายถึงตัว High Templar นะฮะกับ Warp Prism เมื่อกี้นะครับ หายนะครับ อ่าแล้วตรงนี้มีโออันนี้น่าจะทุย ลิ้นพันกันอีกแล้ว นี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นกองทัพใหญ่นะ แล้วตรงนี้ใน Warp Prism มา drop probe ตรงนี้เหรอ อืม Warp Prism ขน probe มาไม่ค่อยได้เห็นนะเนี่ย โอเค น่าจะแปดฐานแล้วนะใช่ไหม ตรงนี้ฝั่งสีส้มมี Nexus อยู่ไหนเจ็ดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อ ต้องสร้างเสร็จก่อนนะมันถึงจะนับโอเคแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโดนไปแล้วลงนิวเคลียร์มาตัวไหนลงนิวเคลียร์ครับเป็น Ghost คนนี้นะฮะแล้วสีน้ำไอ้สีส้มเหมือนจะยังไม่เห็นนะครับ โอ้แล้วยังไงครับ อือแล้วดึงโอ้โหโดนโดนไล่ต้อนกลับเข้ามาอย่างนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โหเสียดายเลยนะนุกลูกนี้ อุตส่าห์เข้าสู่ ระยะยิงได้ระยะรัศมีระเบิดได้แล้วนะฮะจังหวะเมื่อกี้ฝั่งสีแดงแบบ โอเคสุดท้ายก็โดนเก็บไปนะฮะสีแดง ว่าไงครับโวตโดนเผานะครับโอ้โห เฮ้ยแต่ทำไมไฟมันจ้าจังเลยอ่ะมันจ้าซะเหลือเกินนะฮะยิ่งกว่าหลอดซีนอน ตรงนี้ยังไงครับแตกไปอีกหนึ่งนะครับโอ้โหเลือดเยอะมาก เพราะมันทำเอฟเฟกต์เลือดแบบเกินจริงไปหน่อยนะฮะ แล้วมียานแม่ด้วยนะฝั่งสีส้ม อย่างป่วนเลยนะครับใช้ time bomb ไปตรงไหนอะ ดูไม่ทันนะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ ยานแม่เนี่ยตอนนี้ไม่มี energy แล้วนะครับมีแค่ cooldown นะครับเวลาใช้ skill แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงกองทัพน่าจะไม่เหลือแล้วนะ ปั๊มออกมาผมว่าไม่ทันแล้วนะกด marine มาอีกหกไวกิ้งอีกสี่นะครับ ก็มารอดูกันนะครับแต่ตรงนี้ Ghost สามคนวิ่งมาอย่างอุกอาจ ตรงนี้ marine ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะฮะตายแล้วนะครับเรียบร้อยครับคุณซินเซไปแล้วนะครับ อ๋อชื่อเต็มคือซินเซโอเคโอเค เรียบร้อยครับผมไม่อยู่แล้วนะคุณมาเนียกก็ไปเช่นกันนะฮะโอ้โหฝั่งสีส้มบุกเข้ามารอบนี้นี่ รอบใหญ่เลยนะฮะสังเกตนะครับอัปเกรดนี่คือขึ้นบวกสองบวกสามกันแล้วนะจะบอกว่าจะทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่คือมีบวกแบบบวกสามทั้งโล่ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่เกราะนะฮะโล่เกราะแล้วก็พลังโจมตีนะแล้วก็มีขึ้นบวกหนึ่งให้กับภาคอากาศด้วยนะคือแบบกองทัพฝั่งสีส้มนี่แบบพร้อมบุกมากๆเลยอะ แล้วโปรตอสเนี่ยคือ เอ่อ เรียกว่าไงอะถ้าหากว่าบุกมาเป็นกองทัพใหญ่ๆแล้วคุณเอาไม่ลงในทันทีอะจะถือว่า ค่อนข้างลำบากนะฮะหลังจากนั้นเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับโปรตอสนี่เป็นเผ่าที่จำนวนน้อยแต่ว่าประสิทธิภาพสูงนะฮะและที่สำคัญคือก่อนที่จะยิงเข้าเลือดเนี่ยมันต้องผ่านโล่ก่อนนะไอ้ plasma shield นั่นแหละบางคนเขาจะเรียกเกราะนะแต่ว่าผมไม่อยากให้ไม่อยากให้เรียกว่าเกราะเดี๋ยวมันจะสับสนกับคำว่า armor นะ นั่นแหละซึ่งตัว shield เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้นะก็คือพูดง่ายๆก็คือ อ่าบวกเกราะ คือเกราะป้องกันเลือดเนี่ยก็ลด damage ไปสามเลเวลแล้วนะแล้วก็มี plasma shield ที่ลดลงไปอีกสามเวลนะ นั่นแหละครับก็จะทำให้โปรตอสค่อนข้างแข็งนะในช่วงท้ายเกมนะครับประมาณนี้นะครับ สรุปชัยชนะก็ทุยชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณฮยันกับพี่อ้ำนะฮะ ฝั่งสีส้มนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ